สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ไขประเด็นดังครับเมื่อวานนี้ทางรองแม่ทัพภาคที่สองแถลงข่าวสำคัญนะฮะ หลังจากที่ไปจับกุมตัวบุคคล ยี่สิบเอ็ด คนได้ที่ห้องพัก เป็นผู้หญิงหนึ่งผู้ชาย ยี่สิบ ก็ปรากฏว่าขยายผลจับกุมเพิ่มได้อีกหกรวมทั้งหมดเป็น ยี่สิบเจ็ด คน มีคำรับสารภาพบอกว่าเป็นกระบวนการสร้างขอนแก่นโมเดลขอนแก่นโมเดลคืออะไร กลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยครับจะทำงานกันเป็นช่วงเป็นระยะมีการแบ่งงานกันเป็นทีม ส่วนหนึ่งได้รับการสนับสนุนเรื่องอาวุธสงครามจากนักการเมืองท้องถิ่น มีเงินโอนจากต่างประเทศ จะสร้างความวุ่นวายปั่นป่วนในเมืองขอนแก่น จากนั้นก็จะเจรจากับทางตำรวจไปยึดอาวุธตำรวจไปปล้นแบงค์เอาเงินมาแจกคนเหมือนโรบินฮูดนะครับทำเป็นกระบวนการรับสารภาพแล้วทหารเมื่อวานแถลงข่าวเป็นเรื่องใหญ่ฮะ เมื่อวานนี้เนี่ยครับพลตรีธวัชสุขปลั่งรองแม่ทัพภาคที่สอง แถลงผลคดีความคืบหน้าในการจับกุมขบวนการก่อความไม่สงบขอนแก่นโมเดลได้ ซึ่งก่อนในนี้จับได้ผู้ต้องหา ยี่สิบเอ็ด คนจับได้เพิ่มอีก หก คนหลังจากขยายผลนะครับ โดยทางพลตรีธวัชอธิบายครับว่าขบวนการของกลุ่มขอนแก่นโมเดลเนี่ย มีผู้บงการใหญ่อยู่ต่างประเทศ มีแกนนำระดับจังหวัด เจ็ด คนคอยจัดหามวลชนจัดตั้งกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติหรืออพปช และกองทัพปราบกบฏ จากนั้นจะคัดเลือกฝึกฝนการรบใช้อาวุธปืนและระเบิด โดยมีแกนนำสองคนจัดหาอาวุธ จากนั้นจะแบ่งกลุ่มปฏิบัติการเป็นสามกลุ่มคือกองทัพปราบกบฏ กลุ่มเดินสายฝึกอาวุธและกลุ่มหัวใจสิงห์ โดยนักการเมืองระดับประเทศให้การสนับสนุนเงิน สำหรับขอนแก่นโมเดลมีห้าขั้นตอนคือ หนึ่ง ระดมมวลชนมากที่สุด เจรจาปลดอาวุธเจ้าหน้าที่ เจรจาฝ่ายทหารทำลายสถาบันการเงินและนำเงินมาแจกจ่ายให้กับประชาชนทำแบบโรบินฮูด ประกาศนโยบายทั่วปัตตภีหนี้เป็นศูนย์ แต่ถูกกองทัพภาคที่สองจับกุมได้ก่อน ซึ่งขณะนี้กำลังเร่งขยายผลเพื่อติดตามผู้บงการก่อความไม่สงบ มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อมีเสียงแถลงเมื่อวานนะฮะ
ที่สำคัญพบว่า กลุ่มบุคคลกลุ่มนี้จะดำเนินการในลักษณะที่เป็นการก่อวินาศกรรมต่อเป้าหมายทางเศรษฐกิจและการเงิน รวมทั้งมีการเชื่อมโยง สนับสนุนงบประมาณจากนักการเมือง จำนวนห้าล้านบาท เพื่อมาใช้ในการนัดหมายการประชุมและการเตรียมการเบื้องต้น มีการตรวจพบอาวุธสงคราม มีการวางแผนขั้นต้นและมีข้อมูลว่ามีการเตรียมจัดหาอาวุธสงครามเพิ่มเติมอีกจำนวนหนึ่ง การดำเนินการครั้งนี้ นะครับผมต้องขอขอบคุณ ทุกส่วนราชการทั้งพลเรือนตำรวจทหารและพี่น้องประชาชน ที่ชี้ช่องทางข้อมูลข่าวสารและเบาะแส จนนำไปสู่การจับกุมได้เป็นอย่างดีครับซึ่งหากเจ้าหน้าที่ไม่ได้รับความร่วมมือในครั้งนี้แล้วนะครับผมคิดว่าชาติบ้านเมืองเราคงได้รับผลกระทบด้านความมั่นคงครับผมขอจบการแถลงข่าวไว้เพียงเท่านี้ครับ
นี่ครับคุณผู้ชมปรากฏว่าทางคุณสุพร อัฏฐาวงศ์อดีตรองเลขานายกเป็นคนก่อตั้งกลุ่มอาสาสมัครพิทักษ์ประชาธิปไตยแห่งชาติคืออพปช ที่ก่อนหน้านี้มีข่าวมีการฝึกฝนการใช้อาวุธมีการรวมตัวกันเนี่ยครับเจ้าตัวหลังจากถูกปล่อยออกมาเสร็จพูดชัดนะฮะ บอกว่าจะเดินหน้าสร้างความปรองดองและขอยุบยกเลิกอพปชเพราะตัวเองเป็นคนก่อตั้ง และขอยุติบทบาททางการเมืองต่อไปนี้ไม่ทำแล้วการเมือง แล้วไม่ทำอพปชแล้วเลิกแล้ว ถ้าเกิดมีเรื่องระเบิดตูมตามอะไรขึ้นมาเนี่ยเจ้าตัวยืนยันบอกผมไม่เกี่ยวใครอย่ามาอ้างชื่อผมนะครับเมื่อวานเนี่ยให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนช่วงค่ำคุณแม่มารับเองเขาบอกว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยตัวเองอายุห้าสิบแล้วขอดูแลแม่ดีกว่าไม่ทำการเมืองแล้วมีเสียงนะฮะ
บ้านเมืองมันเกิดวิกฤต อะไรที่เราจะทำให้บ้านเมืองมันเดินไปได้เราต้องให้ความร่วมมือ แล้วก็สิ่งที่ผม คิดไว้ว่าอะไรที่จะให้บ้านเมือง มันเกิด การปรองดองความรักความสามัคคีกันในบ้านเมือง อะไรที่มันจะมีอะไรที่ทำให้เกิดความขัดแย้งทำให้สงครามการเมืองเกิดขึ้นเราก็ควรจะหยุด ไม่ควรคิดที่จะไปให้คนไทยมาห้ำหั่นกันเองหรือมาปะทะกันเองซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ดีสำหรับประเทศไทย ส่วนตัวผมเองนั้นผมได้คิดและไตร่ตรองดูแล้วว่า ในฐานะที่เป็นประธานอพปช ผมได้สื่อสารไปทาง พี่น้องประธานอปชแล้วว่าผมยกเลิก ขอยุติบทบาทการเป็นประธานอพปชและก็ขอยุบการ ในฐานะผมเป็นคนก่อตั้งกันมาเองอพปชก็ควรจะยุติและอยากจะขอวิงวอนให้พี่น้องสมาชิกอพปชของผมเนี่ยนะครับได้ให้ความร่วมมือในการทำให้บรรยากาศบ้านเมืองเป็นไปด้วยดีแล้วก็ให้ทุกคนได้ให้ความร่วมมือในการที่จะเข้าไปสู่ กระบวนการที่จะได้มีการเลือกตั้งต่อไปในอนาคต นะครับแล้วก็สำคัญที่สุดก็คืออย่าใช้ความรุนแรงใครไปใช้ความรุนแรงเอาชื่อแลมโบ้ไปอ้างเอาอพปชไปอ้าง ผมถือว่าเป็นความผิดส่วนตัวเพราะถือวันนี้ผมได้ยุบอพปชเรียบร้อยแล้วแล้วก็อย่าได้ใช้ชื่อนี้นะครับไปอ้างทำการใดๆในการก่อความไม่สงบความรุนแรงหรือสร้างปัญหาให้กับเจ้าหน้าที่ของรัฐ นะครับส่วนตัวผมเองนั้นก็ยังยืนยันว่าจากวันนี้ไปนะครับอายุผมก็ห้าสิบแล้วบทบาททางการเมืองของผมผมจะเอาเวลาตรงนี้มาดูแลครอบครัวมาดูแลแม่แม่ก็อายุแปดสิบกว่าแล้วนะครับดังนั้นแล้วผมจะเอาเวลาทุ่มเทมาดูแลคุณแม่แล้วก็ครอบครัวนะครับแล้วผมก็จะยุติบทบาททางการเมืองของผม
ท่านยืนยันยุติ
จากนี้ไปจะเลิกเล่นการเมืองไหม
ผมยุติบทบาททางการเมืองครับใช่ครับผมยุติบทบาททางการเมืองผมขอเวลาที่เหลืออยู่เนี่ยเอาเวลามาดูแลคุณแม่และก็ดูแลครอบครัวเพราะว่าผมไม่เคยมีเวลาให้คุณแม่และครอบครัวมากนักดังนั้นผมก็จะขอยุติบทบาททางการเมืองประกาศชัดเจนและต่อจากนี้ไปก็ขอทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีเป็นพ่อที่ดีให้กับลูกกับครอบครัวแล้วก็จะทำหน้าที่ในการเป็นสามัญชนประชาชนธรรมดาในการที่จะทำมาหากินตามปกติสุขโดยไม่คิดเข้าไปยุ่ง ก้าวเกี่ยวข้องกับทางการเมืองอีกต่อไป
เนี่ยครับคือพูดชัดเลยนะฮะเนี่ยเราก็เลยให้ฟังชัดๆแบบนี้นะครับเมื่อวานคุณแม่ก็ไปรับนะฮะ ก็รักลูกฮะคิดถึง อีกด้านหนึ่งเมื่อวานทางคอสอชอประชุมกันนะครับประชุมเสร็จทีมโฆษกก็แถลงบอกว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยได้ประชุมหัวหน้าฝ่ายต่างๆทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยได้กล่าวขอบคุณทุกส่วนราชการที่เร่งรัดงานที่ตัวเองรับผิดชอบและคลี่คลายปัญหาความเดือดร้อนประชาชนอย่างเป็นรูปธรรม ทั้งนี้หัวหน้าคอสอชอยังได้ให้แนวทางกับหัวหน้าส่วนราชการต่างๆโดยเน้นย้ำถึงแนวทางการบริหารในสามระยะ สามระยะที่ว่าคือระยะแรกเนี่ยจะเป็นการบริหารตามระบบราชการปกติ รวมถึงกฎหมายพิเศษเพื่อขับเคลื่อนงาน ระยะที่สองเนี่ยคือการสร้างสภาวะแวดล้อมให้เหมาะสมเพื่อเข้าสู่การมีธรรมนูญปกครองสภาปฏิรูปและสภานิติบัญญัติ และระยะสุดท้ายคือการนำไปสู่ประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ด้วยการเลือกตั้งดังนั้นให้ส่วนราชการตั้งใจดำเนินการในระยะแรกให้บรรลุไปโดยเร็วเพื่อไปสู่ระยะต่อไปแต่ว่าเรื่องของเวลาว่ากี่เดือนเนี่ยไม่ได้บอกนะฮะก็บอกว่าสามระยะทำอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับเมื่อวานพันเอกหญิงสิริจันทร์กล่าวอีกครับบอกว่าหัวหน้าคอสอชอได้กำชับ กับการทำความเข้าใจโดยเฉพาะการบริหารจัดการงบประมาณให้ทุกภาคส่วนมีส่วนร่วมในการพิจารณาโดยยึดหลักเกณฑ์ทั่วถึงเท่าเทียมเร่งด่วน ความจำเป็น โดยเฉพาะโครงการที่เกี่ยวข้องกับความเดือดร้อนประชาชนต้องเร่งทำ แล้วก็ยังพูดถึงเรื่องของกรณีคุณทักษิณคือเมื่อวานเนี่ยนักข่าวก็ถามเรื่องของคุณทักษิณว่าจะคุยจะเจรจาไหมเนี่ยนะครับพันเอกหญิงสิริจันทร์ก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์มีแนวคิดที่จะสื่อสารและรายงานสถานการณ์การทำงานของคอสอชอให้ประชาชนทราบซึ่งอยู่ระหว่างการกำหนดรูปแบบ ซึ่งถือเป็นความตั้งใจของหัวหน้าคอสอชอในฐานะที่เข้ามาบริหารประเทศ รวมถึงการจัดการปัญหาทางการเมือง โดยเฉพาะกับพันตำรวจโททักษิณอดีตนายกว่าจะมีการดำเนินการอย่างไร พันเอกหญิงสิริจันทร์ก็บอกว่าหัวหน้าคสช.ไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้เลย งานทุกอย่างให้นับ ตั้งแต่เข้ามาทำงานคือ ยี่สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งหัวหน้าคสช.ไม่เคยพูดถึงเรื่องอดีตท่านต้องการทำทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางไม่ใช่เวลาที่จะพูดถึงเรื่องของอดีตและงานทุกอย่างเริ่มตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ท่านเคยพูดต่อวงประชุมต่างๆบอกว่าเมื่อผมผูกเชือกรองเท้าผมเดินทันทีไม่หันไปมองข้างหลังอีกนี่ฮะคือแนวคิดของพลเอกประยุทธ์จะทำแบบนี้เนี่ยนะครับผูกเชือกรองเท้าเดินหน้าอย่างเดียวอดีตไม่กลับไปมองนี่ส่วนหนึ่งนะครับส่วนเรื่องของชาวนาหลังจากที่มีข่าวออกมาทำนองว่าชาวนาได้รับเงินจากใบประทวนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีเจ้าหนี้มาตามทวงถึงแบงค์เลยและเกรงว่าเดี๋ยวจะไปข่มขู่ไปรีดไถไปบังคับขู่เข็นเมื่อวานเนี่ย ก็เลยมีประกาศออกมาเป็นของคสช.ฉบับ สี่สิบหกเนี่ยนะครับเรื่องความผิดเกี่ยวกับการติดตามทวงหนี้ โดยใจความหลักระบุบอกว่าปรากฏว่ามีบุคคลหรือกลุ่มบุคคลมีพฤติกรรมในการติดตามทวงถามหนี้ชาวนาแบบไม่เป็นธรรม และเป็นการฝ่าฝืนบทบัญญัติแห่งกฎหมาย โดยผู้กระทำความผิดไม่เกรงกลัวต่อการบังคับใช้กฎหมายของเจ้าหน้าที่ของรัฐ และโทษที่จะได้รับสำหรับความผิดเพื่อเป็นการรักษาความมั่นคงและความสงบเรียบร้อยจึงกำหนดบทลงโทษนะครับคือผู้ใดข่มขืนใจชาวบ้านให้ยอม หรือยอมจ่ายให้ตนหรือผู้อื่นได้ประโยชน์ในลักษณะที่เป็นทรัพย์สินโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือโดยขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตต่อร่างกายเสรีภาพชื่อเสียงหรือทรัพย์สินของชาวนาหรือของบุคคลที่สามจนผู้ถูกข่มขืนใจยอมเช่นว่านั้น ผู้นั้นต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทางนี้นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะครับก็ลงประกาศพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ทางคสช.ยังระบุนะครับว่าชาวนาที่ติดหนี้เนี่ยห้ามอ้างคำสั่งของคสช.แล้วไม่จ่ายหนี้ก็ไม่ได้นะ เพราะเป็นหนี้ต้องจ่ายแต่จ่ายยังถูกต้องจ่ายตามกฎหมายเป็นหนี้ที่ชาวนาต้องสมัครใจที่จะไปจ่ายคือต้องคุยกันกับเจ้าหนี้แต่จะประเภทมาข่มขู่เอาชีวิตไปทำลายชื่อเสียงอย่างนี้ทำไม่ได้ผิดกฎหมายมีโทษจำคุกนะครับนี่ส่วนหนึ่งนะฮะ ขณะเดียวกันอีกเรื่องหนึ่งที่เราตามกันคุณผู้ชมครับก็คือเรื่องของ จ่าประสิทธิ์ ล่าสุดเมื่อวานนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่ทหารได้คุมตัวจ่าประสิทธิ์ชัยศรีษะ อดีตสสสุรินทร์พรรคเพื่อไทยส่งตัวให้ทางหัวหน้าพนักงานสอบสวนสน.โชคชัยดำเนินคดีหลังจากมีคนไปแจ้งความดำเนินคดีว่าตัวจ่าประสิทธิ์ไป กล่าวปราศัยในทำนองลักษณะหมิ่นสถาบัน ขัดต่อประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย สิบสอง โดยจ่าประสิทธิ์ก็บอกครับว่าหลังจากมีชื่อถูกคสช.เรียกเข้าไปรายงานตัว ตนได้เข้ารายงานตัวที่หน่วยทหารจังหวัดสุรินทร์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ จากนั้นถูกส่งตัวมาควบคุมตัวที่ค่ายทหารจังหวัดนครราชสีมา สาม วัน และถูกส่งตัวไปควบคุมต่อที่จังหวัดสุรินทร์จนถูกควบคุมตัวส่งมาที่สน.โชคชัยดำเนินคดี เมื่อวานก็มีทั้งภรรยาทั้งลูกก็มาให้กำลังใจเนี่ยนะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ควบคุมตัวจ่าประสิทธิ์เนี่ยส่งศาลอาญารัชดา เพื่อยื่นคำร้องขอฝากขังผลัดแรกเป็นเวลา สิบสอง วัน เนื่องจากการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นต้องสอบพยานอีกเจ็ดปาก ก็ปรากฏว่า ทางฝั่งภรรยาเนี่ยขอยื่นคำร้องกับหลักทรัพย์ขอปล่อยตัวชั่วคราว แต่ศาลเห็นครับว่า จ่าประสิทธิ์เนี่ย อาจจะหลบหนีหรือก่ออันตรายประการอื่น มีคำสั่งให้ยกคำร้องไม่ให้ ปล่อยตัวฮะ จึงต้องควบคุมตัวและดำเนินคดีเจ้าตัวก็บอกไม่มีเจตนาจะไปหมิ่นแต่ศาลมองว่านี่เป็นคดีสำคัญจึงไม่ให้ประกันตัวนะครับนี่ส่วนหนึ่งนะครับขณะเดียวกันเมื่อวานนี้เนี่ยยังมีคำสั่งคสช.ฉบับที่ สามสิบสามทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่องของการตรวจสอบการทำธุรกรรมของบุคคลที่อยู่ในข่ายนะครับโดยคำสั่งระบุว่า แต่งตั้งคณะทำงานในการปฏิบัติหน้าที่เกี่ยวกับการตรวจสอบการทำธุรกรรมทางการเงินหรือการดำเนินการเกี่ยวกับทรัพย์สินของบุคคลหรือนิติบุคคลเท่าที่จำเป็นแก่การรักษาความมั่นคงของชาติและความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนโดยรวมก็มีการตั้งอธิบดีกรมสรรพากรเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดคือปปส เลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินปปงอธิบดี ดี เอส ไอ ก่อตั้งคณะทำงานขึ้นมาไปตรวจสอบธุรกรรมกับบุคคลที่ถ้าเกิดเขาสงสัยเข้าข่ายเขาจะตรวจสอบทางการเงินหรืออาจจะระงับ การทำธุรกรรมทางการเงินนะครับนี่คือส่วนหนึ่งนะครับปิดท้ายเมื่อวานตามรายงานคือทำเนียบรัฐบาลเนี่ยเริ่มเปิดแล้วนะฮะ ในรอบเจ็ดเดือนฮะหลังจากที่กลุ่มผู้ชุมนุมไปปิดนานมีเหตุความวุ่นวายต่อเนื่องทางการเมืองเริ่มเปิดแล้วแต่ว่ายังไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าไปสังเกตการเพื่อให้การทำงานของเขาเรียบร้อยครับติดตามต่อครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ